สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือว่าภาษาเหนือกันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้หมวดของการเรียกชื่อสัตว์ต่างๆ ค่ะ ช้างเรียกว่า จ๊าง วัวเรียกว่า งัว ตุ๊กแกเรียกว่า ต๊กโต จิ้งจกเรียกว่า จักกิม จิ้งเหลนเรียกว่า จ๊ะเล่อ มดคันไฟเรียกว่า มดแดงไฟ มดแดงเรียกว่า มดส้ม มดดำเรียกว่า มดง่าม ปลาช่อนเรียกว่า ป๋าหลิม ตะพาบน้ำเรียกว่า ป๋าผา ปลาไหลเรียกว่า ป๋าเยียน ปลาตะเพียนเรียกว่า ป๋าน้ำบี้ ปลาสวายเรียกว่า ป๋าเต๊าะ นกฮูกเรียกว่า นกเก๊า นกพิราบเรียกว่า นกก่อแก๋ กิ้งก่าเรียกว่า จักกา กิ้งกือเรียกว่า แมงแสนตี๋น ไส้เดือนเรียกว่า ขี้เดียน ลิ้นฟ้าเรียกว่า ขี้ตืดฟ้า แมงป่องสีดำเรียกว่า แมงเว้า แมงมุมเรียกว่า ก๋ำปุ้ง จิ้งหรีดตัวใหญ่เรียกว่า จี้กุง ผีเสื้อเรียกว่า ก๋ำเบ้อ ด้วงเรียกว่ากวาง แมลงกระชอนเรียกว่า แมงจอน แมลงวันเรียกว่า แมงเว็น หนอนเรียกว่า แมงบ้ง ตัวไรเรียกว่า ไฮ นกกระปูดเรียกว่านกก้นปูด แมงกุดจี่เรียกว่าแมงจู้จี้ หวังว่าเพื่อนๆ คงสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอสตอรี่นะคะ หากชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆ ไปของหญิงมอสตอรี่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ